อันละสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าอันละสิบห้าบาทเท่านั้นจ้าปกติหน้าร้านขายอยู่ที่อันละเจ็ดสิบห้าบาทเลยนะคะลูกค้านะปกติหน้าร้านขายอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทเลยนะคะวันนี้จัด flash sale นาทีทองให้แค่อันละสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้ารีบจิ้มรีบซื้อกันได้เลยจ้า พับยักษ์นะคะลูกค้าพับยักษ์พับมาร์ชเมลโล่ตัวฮิตตัวดังตอนนี้เลยนะคะลูกค้านะเอาไว้สำหรับเกลี่ยรองพื้นค่ะลูกค้าใครมีพับตัวนี้ชีวิตจะง่ายขึ้นมากเลยนะคะลูกค้านะจะเกลี่ยรองพื้นได้ง่ายและเสร็จไวและเรียบเนียนมากค่ะลูกค้า ตัวนี้จะช่วยให้รองพื้นติดหน้าเรานะคะลูกค้านะตอนนี้จะช่วยให้รองพื้นติดหน้าติดทนแล้วก็จะทำให้ทารองพื้นได้เนียนและเสร็จไวมากนะคะลูกค้านะเอาไปใช้แทนนิ้วมือนะลูกค้านะ อันละสิบห้าบาทค่ะลูกค้าอันละสิบห้าบาทลูกค้ากดสั่งกันไปได้เลยนะคะลูกค้านะ มีสองสีค่ะลูกค้ามีสีเขียวกับสีเหลืองค่ะลูกค้าเลือกไว้ได้เลย อ่าต่างกันแค่สีเท่านั้นนะคะลูกค้าต่างกันแค่สีเท่านั้นค่ะแต่ว่าคุณภาพตรงอ่าตรงฟองน้ำเหมือนกันนะคะลูกค้านะเลือกได้เลยลูกค้าอยากได้สีเขียวหรือสีเหลืองนะจ๊ะ อันละสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้ารีบจิ้มรีบกดกันได้เลยนะคะลูกค้านะใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยจ้า กดกันเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้านะพับพับยักษ์นะคะลูกค้าพับมัดเมลโล่ตัวฮิตตัวดังนะลูกค้านะตัวนี้ขายดีมากขายไปแล้วกว่าหนึ่งแสนชิ้นนะคะลูกค้าขายไปแล้วกว่าหนึ่งแสนชิ้นรีวิวเพียบเลยลูกค้าดูรีวิวก่อนสั่งซื้อได้นะคะลูกค้ากดดูรีวิวที่ตะกร้าก่อนสั่งซื้อได้นะคะ ใช้ดีรีวิวเพียบค่ะลูกค้าใช้ดีรีวิวเพียบนะคะลูกค้านะส่งของทุกวันรอสินค้าประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะลูกค้านะซื้อสินค้าครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีไปเลยค่ะซื้อสินค้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีไปเลยสามารถซื้อสินค้าค้ากันไปได้เลยในตะกร้านะคะลูกค้านะสินค้าในตะกร้าสามารถซื้อค้ากันไปได้เลยนะคะลูกค้าส่งจากที่เดียวกันจ้า พับตัวนี้นะคะลูกค้าปกติหน้าร้านขายอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะคะลูกค้านะวันนี้ในไลฟ์สดนี้จัด flash sale นาทีทองให้ลูกค้าเหลือเพียงอันละสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าใครสนใจรีบจิ้มรีบกดกันไปได้เลยนะคะ แม่ค้าขออนุญาตแนะนำ primer ค่ะลูกค้าแม่ค้าขออนุญาตแนะนำ primer ใครไม่มี primer ใครไม่เคยใช้ primer นะคะลูกค้าตะกร้าที่สองลูกค้ากดไปใช้ได้เลย primer นะคะ primer เอาไว้ใช้ก่อนแต่งหน้าอ่ะก่อนลงรองพื้นค่ะลูกค้าใช้ primer หลังลง skincare เสร็จแล้ว แล้วก็ลง primer แล้วค่อยลงรองพื้นหรือว่าแป้งพับค่ะลูกค้าจะทำให้หน้าเราติดทนติดนานตลอดวันจะทำให้หน้าเราเรียบเนียนตัว primer จะช่วยเบลอรูขุมขนค่ะลูกค้าหลอดละสิบสองบาทเท่านั้นค่ะลูกค้ากดไปได้เลยค่ะ ค้ากันไปกับตัวพับมัดเมโลได้เลยนะคะลูกค้านะค้ากันไปกับตัวพับมัดเมโลได้เลยค่ะลูกค้า ใครสนใจสินค้าตะกร้าไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะลูกค้านะใครสนใจสินค้าตะกร้าไหนสอบถามเพิ่มเติมมันเข้ามาได้นะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยค่ะลูกค้าใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะลูกค้านะกดติดตามแม่ค้าแล้วก็กดเก็บคูปองที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อด้วยนะคะลูกค้าอย่าลืมเก็บคูปองที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อกันด้วยนะคะ พับอันละสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าพับอันละสิบห้าบาทเท่านั้นเป็นพับมัดเป็นโลเป็นฟับฟองน้ำตัวฮิตตัวดังตัวขายดีค่ะลูกค้ายอดขายมากกว่าหนึ่งแสนชิ้นนะคะลูกค้าดูรีวิวได้นะกดที่ตะกร้าดูรีวิวได้เลยนะคะลูกค้านะใช้ดีรีวิวเพียบนะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วขึ้นมาให้แม่ค้าหน่อยนะคะลูกค้านะ จัด flash sale ให้แค่ สิบห้านาทีเท่านั้นค่ะลูกค้ากดให้ได้กดให้ทันนะคะ ลูกค้านะ สามารถคละกับสินค้าในตะกร้าได้เลยนะคะ ลูกค้า สามารถคละกับสินค้าในตะกร้าได้เลย ใครสนใจสินค้าตะกร้าไหนเป็นพิเศษสอบถามแม่ค้าได้เลยค่ะ ใครสนใจสินค้าตะกร้าไหนสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้เลยนะคะ